จากหนึ่งต้นขยายพันธุ์ได้16ต้น
แม่นค่ะ
ป๊าดหอมเลยนี่ มันเป็นจังไหนจังมาหอมเลย
ปลูกแล้วปลูกเลย
อ๋อปลูกแล้วปลูกเลย
รวยแล้วรวยเลย
โอ้ยเป็นตะปลูกแต่รวยแล้วรวยเลย
แม่น
เพื่อมีคนสนใจขายปะคะตอนนี้ผู้จัดการขา
ออเดอร์เต็ม
<laughs> ออเดอร์เต็ม สวัสดีค่ะผู้จัดการ ขออนุญาตมาชมสวนหอมเลยในเด้อหอมเลยนี่ มันเป็นจังไหนจังมาหอมเลย
ปลูกแล้วปลูกเลย
อ๋อปลูกแล้วปลูกเลย
รวยแล้วรวยเลย
โอ้ยเป็นตะปลูกแต่รวยแล้วรวยเลยว่าสั่น
ค่ะที่แรกนั้นว่าสิเอามาปลูกเล่นๆเอามาปลูกเพราะแต่ว่าเป็นประดับสวนจังซี่นะค่ะ พอหลังจากหันมีแต่คนถามซื้อแหมก็เลยได้ปลูกเพิ่ม ก็ ซ้ำเห็นน่ะนะค่ะก็ยังบ่พอขาย ปลูกแต่พออยู่พอกินค่ะ400เข่ง
อ๋อ
480เข่ง
ค่ะ ผู้จัดการคะเอกลักษณ์พิเศษของหอมเลยนี่คือหยังคะ
หอมเลยนี่เพิ่นจะคือปลูกง่ายกินได้ตลอดชีพ เพราะว่าเพิ่นจะหนึ่งเลยเพิ่นจะบ่ลงหัวจะบ่แม่นหอมกินหัวจังซี่นะคะ
ค่ะ
กินก็ได้อยู่แต่เพิ่นสิบ่ลงแบบว่าหัวแดงๆจังซี่นะคะหอมเลยนี่นะคะก็คือ เวลาเฮากินส่วนมากเฮาจะลิกินใบเพิ่นน่ะนะคะคือแห้งลิแห้งออกแห้งลิแห้งออกนะคะอย่าไปเด็ดนะคะ
ค่ะ
การเด็ดนี่ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องเด้อ นี่ค่ะมาเมืองหนองสมโอนี่นะเนี่ยวิธีการอันนี้เขาก็ลิแนวนี้นะคะนี่ ค่อยๆเอาออกสินี่ก็คือเอาออกแหละ
อ๋อ
พอเวลาเขา ลิใบออกนี่เห็นบ่นี่สังเกตบ่เขาลิใบข้างๆเพิ่นออกสินี่ก็แห้งแข็งแรงเด้
ค่ะ
รับใหญ่เด้แม่นบ่นี่
ค่ะ
นี่คือเหลืองๆสิพี่ก็จะลิออกพี่ก็จะไปคั่นส้ม
โอ้การแปรรูป
พากันกินแซ่บแห้ง
อืม
มาลีแต่ละเทื่อก็สิได้เป็นถาดใหญ่เลยจังซี่นะคะก็จะไปคั่นส้มใส่ผักกะหล่ำจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
หอมบัวเลยนะคะคือเขาจะขยายพันธุ์โดยการใส่ต้นสด
ค่ะ
ต้นสดหมายถึงหยังนี่เนาะน้องสมนะ นี่คือว่าเขาดึงขึ้นแม่นบ่คะเขาแยกออกเลยอันนี้ต้นหนึ่ง เสียบลงไหม
ค่ะ
เสียบลงไหมเสียบลงไหมหนึ่งตะกร้านะคะเบอร์6นะขนาด เบอร์6ขนาด15นิ้วนะคะ
ค่ะ
นี่ตะกร้าเนี่ย สามารถปักได้5หลุม
ค่ะ
1 กิโลนะคะขยายได้ประมาณ16เข่ง
อุ๊ย
คุ้มบ่
คุ้มคุ้มสุดๆ
1 กิโลลงทุน250 บาทแต่ว่าเราเอาไปขยายได้16เข่ง
ป๊าดคิดเบิ่งว่ามันสิได้จักกิโล
แม่นค่ะมานี่พอเขาลงทุน250เป็นบ่สมมติว่าเขาบ่ได้ลงทุนในเรื่องของเข่งแม่นบ่คะ
ค่ะ
250เขาเอาไปปลูกได้อีก16เข่ง
ค่ะ
2เข่งต่อ1 กิโลเป็นเงินจักบาทกิโลละ 250เป็นเงินบ่หน่อยเด้อค่ะ
ป๊าดเป็นเงินบ่น้อยเลยค่ะ
แม่นถ้าแม่นว่าเราเอาแบบบวกเข่งเข้าไปนี่ขายเทื่อเดียวได้เทิงทุนคืนได้เทิงกำไรเหลือเก็บ
ขายพร้อมเข่งเลย
แม่ พี่บ่ได้ขายพร้อมเข่งหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเรานับทุนในการซื้อเข่งจั่งซี้นะค่ะ
อืม อ๋อว่ะ <laughs> อ๋อ
คือขายเทื่อเดียวเราสามารถได้เทิงทุนได้เทิงกำไรได้เทิงเก็บพร้อม
ค่ะ
แม่น
เผื่อมีคนสนใจขายบ่คะตอนนี้ผู้จัดการขา
ออเดอร์เต็ม
<laughs> ออเดอร์เต็ม
เห็นบ่พี่ขยายไปนี่เขาจะได้ขยายอาทิตย์หนึ่งนะคะนี่1 อาทิตย์ค่ะ
ค่ะ
ขยายอาทิตย์ละ100เข่งสินะลางเทื่อแบบแล้วแต่เวลาเราอะ
ค่ะกำลังขยายเพิ่มนะคะนี่
วิธีการปรุงดินหลายๆคนถามสูงๆเอาฟางห้องดาก
ค่ะ
เอาฟางแล้วก็ไอ้ขี้งัว
ค่ะ
นะคะ เพื่อที่เขาจะเป็นจุลินทรีย์เนาะในการย่อยสลายเนาะ
ค่ะ
มันนี่ก็ดินนี่คือดินผสมของพี่นี่ก็คือจะมีดินธรรมดาเลยกับแกลบดำสินะคะ
ค่ะ
มันนี่ก็ใส่ขี้งัวจักหน่อยแล้วก็ฟางปิดเลยนี่ค่ะนี่จะเห็นอยู่นี่ นี่ฟางกบหมองนี้นะคะแล้วก็เวลาเฮาก็หดน้ำไว้
อ๋อ
หดน้ำไว้แล้วเฮาก็เอาต้นพันธุ์ของเฮานี่มาเสียบลง
ค่ะ
นะคะ แต่ว่ามันเวลาเฮาขยายก็สิขยายได้สองแบบนี่คือต้นนี้นะพี่ก็จะลองเบิ่งว่าถ้าเอาต้นน้อยๆเพิ่นนี่มาเสียบ อีกจักมื้อเพิ่นค่อยสิขยายใหญ่คือเฮาเอาต้นใหญ่มาขยายจังซี่นะคะ
อืม ค่ะ
การขยายพันธุ์นี่เฮาก็จะมีสองแบบคือหนึ่งวิธีการตัดใบ
ค่ะ
แต่วิธีการตัดใบจะใหญ่บ่เร็วส่ำวิธีการเสียบลงเบิดต้นเลย
ค่ะ
แต่ว่าบางคนตกใจเด้ บางคนตกใจเสียบลงเนี่ยเอาลงเบิดต้นอ่ะเบิดใบเลย
ค่ะ
พอเสียบเข้าไปเนาะซึ่งว่ามื้อนี้ขยายพันธุ์เนาะค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมามันเหี่ยวล้มลงเบิดเลย
ค่ะ
ล้มลงเบิดเลยบาดนี้ตกใจเอ้ามันสิตุยบ่จังซี่นะที่จริงบ่แม่นนะคะเพราะหลังจาก3วัน4วันนะคะเพิ่นก็สิซื่นขึ้นจังซี่เลย
อา อืมจ้ะ
นี่คือพี่ขยายจากการตัดใบนะตัวนี้นะ
ค่ะอุ๊ยงามคัก
จากการตัดใบแต่ว่าทั้งผุ่นนะคะ จะขยายจากการเสียบเลย
ค่ะ
ค่ะ มันก็จะใหญ่บ่ซ้ำกัน
อื
ถ้าสมมุติว่าเฮาถ้าสมมุติว่าให้เลือกพี่ก็จะเลือกที่จะบ่ตัดใบ
ม ค่ะ
บัดนี้หลายคนถามว่ายามเพิ่นมีดอกขึ้นมาเนาะมีดอกที่เขาไปพัดกินน่ะนะคะ
จ้ะๆๆ
พี่ก็จะฟ้าวเด็ดออกเพราะว่าพี่บ่ต้องการกินดอก
อืม
พี่จะฟ้าวเด็ดออกเพราะเพื่อจะแบบสารอาหารจะบ่ได้ไปหล่อเลี้ยงดอกเพิ่นจังซี่นะคะเฮาก็เอาไว้ซ้ำนี่นี่คือระยะเวลา2
ค่ะค่ะค่ะ
เดือน สามารถเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ <laughs> ได้แล้วนะคะนี่
อ๋อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้ว
พี่ก็ว่าจะใส่ขี้งัวอีกจักหน่อยนึงให้ลำเพิ่นใหญ่กว่านี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเฮาเอาไว้โดนๆเลยเพิ่นก็สิบ่แตก เพิ่นก็สิประมาณนี้จังซี่นะคะ
อืม จ้ะ
หลายๆคนที่เพิ่นปลูกอ่ะปลูกแค่เดือนเดียวเก็บขายเลย
ค่ะ
หอมเลยนี่เป็นอีหยังที่ปลูกแล้วสามารถสร้างรายได้ให้ได้ภายใน1 เดือน
อืมน่าสน
แม่นค่ะ แต่ว่าถ้าบ่ใหญ่อีหลีพี่ก็บ่อยากส่งเนาะบางทีล่ะมันก็ถือว่างามเด้อค่ะเบิ่งเด้อ จากต้นหนึ่งเนี่ยต้นซ้ำนี่นะคะ ตอนนี้1
ค่ะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
จากหนึ่งต้นขยายพันธุ์ได้16ต้น
แม่นค่ะ
ป๊าด
16ต้นอ๋อ17นี่
ผู้น่ะมี17โพมาอีก
17 แม่นมันต้นนี้สิบ่หลายกว่าหันบ่บาดนี้
<chuckles> เวลาหดน้ำนี่เฮาหดจั่งใดคะรดน้ำเพิ่น
พี่เปิดสปริงเกอร์เลยค่ะ พี่บ่ได้ยากนำเพิ่น
อ๋อ
พี่จะใส่โซลาร์เซลล์อยู่นี่ คือยามกลางเว็นจั่งซี้ประมาณบ่าย 3บ่าย 2จั่งซี้
ค่ะ
แดดยังยังอยู่จั่งซี้พี่ก็ใส่เลย
ค่ะ
แต่มื้อใดอยากได้ feel จั่งซี้นะ พี่ก็จะมายืนสายยางหดจั่งซี้นะค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะเราก็จะหมักขี้งัวไว้หมักขี้งัวไว้ในถังจั่งซี้เราก็จะผสมน้ำก็มาหดเพิ่น
ค่ะ อ๋อค่ะ
หรือบ่ก็ขี้งัวแห้งจั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ
บางเทื่อก็ขี้หมูจั่งซี้แล้วแต่เรามีขี้
ค่ะแล้วแต่ <chuckles>
มีขี้หยังใส่ได้เบิดยกเว้นขี้คร้าน
อ๋อ ยกเว้นขี้คร้าน
ถ้าขี้คร้านปลูกหยังก็บ่งาม
ค่ะ ขอบคุณผู้จัดการนะคะ วันนี้ที่ให้มาชมสวนหอมเลยของผู้จัดการจ้า ขอบคุณมากนะคะ